สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกล้อง osmo Pocket สาม กันนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมดอกไม้กัน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปเทสกันที่ทะเลนะครับ เพราะว่าเราจะพาพี่เดียไปสอบด้วย แล้วจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ไปดูดอกไม้กัน ก็จะมาเทสระบบความสั่นกันนะ นี่คือหนูเขย่าอยู่นะ แต่เขย่าเบาๆนะทุกคน นี่คือเขย่าแบบแรงนะ เขย่าแบบแรงๆ แต่ว่าถ้าแรงมากก็ไม่ดีนะทุกคน เพราะว่ามันจะกันสั่นไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดว่าแรงเกินไป แต่ว่าก็ดีนะทุกคนระบบแบบนี้ เป็นกล้องรุ่นใหม่มากเลยอะ สวัสดีครับทุกคนเรามาพบกันอีกแล้วกับช่อง Idinsoi6 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ พาทุกคนมาเที่ยวกันที่สมุทรสงครามที่อำเภอดอน
ตำบลดอนหอยหลอด
ตำบลดอนหอยหลอดนะครับ แล้ววันนี้เราก็พาพี่เดียมาสอบที่โรงเรียน
ถาวรานุกูล
ถาวรานุกูลนะครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ระหว่างระหว่างช่วงรอแล้วก็อยู่กันที่
ระหว่างช่วงรอนี่ไง ดอนหอยหลอด
ดอนหอยหลอดนะครับแล้วก็
มาลองกล้อง
มาลองกล้อง DJI osmo Pocket 3 นะครับ ก็
เป็นการใช้ครั้งแรก
เป็นการใช้ครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ติดไมค์อะไรแบบนี้นะครับ
มีความรู้สึก
เพื่อหน่อยก็จะช่วย ไม่ได้เข้าใจ
สวยงามมาก นี้เราก็ลองระบบ tracking ใบหน้าอยู่นะครับ มันก็จะตามใบหน้าเรานะครับ วิธีการทำก็คือกดไปที่ใบหน้าสองรอบ นะครับ แล้วมันก็จะ tracking หน้าให้เรา เราหันไปทางไหนก็จะหันตามแบบนี้เลย นี่ครับทุกคน มันก็จะหันตามเราแบบนี้ <laughs> หันตามแบบนี้เลยเจ๋งมากเลยนะกล้องสมัยนี้ บรรยากาศของชายทะเลก็เป็นน้ำหมดเลย แล้วก็แบบมีเรือนู่นนี่นั่นนะครับ เรือนี่เขาเอาไว้ทำอะไรเนาะ อันน่าจะเป็นสมอเรือเนาะ สมอเรือหรือเปล่า นี่ไง น่าจะสมอเรือแหละ มุมมองนี้ก็จะแตกต่างจาก GoPro ที่ GoPro นะครับ จะเป็น แบบสีดำๆ ส่วนอันนี้ มันน่าจะเป็นสีฟ้านะ ที่หนูเห็นมาน่าจะเป็นสีฟ้า บรรยากาศมีต้นไม้ กับทะเล สวยงามมาก สวยมากเลย บริเวณลานจอดรถก็จะกว้างมากเลยนะทุกคน ไปดูลานจอดรถกัน เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับทุกคน ก็จะเป็นที่กว้าง เลยนะครับ ที่นี่วิวก็จะสวยมากเลย ก็คือแบบเป็นวิวทะเล ที่ไม่มีทราย งง แล้วก็จะมีแบบขายเสื้ออะไรต่างๆ บริการ แบบมีที่นั่งมีร้านอาหารให้เราซื้อกินด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเรือ เรือแล่นไปแล่นมา สวยงามมากบรรยากาศนี้ไม่ได้มานานเลยบรรยากาศแบบนี้ มาทะเลครั้งสุดท้ายก็น่าจะตอนปสาม ตอนนี้คือตอนปสี่ใช่ไหม มาเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งอาหารก็อยู่ตรงไหนนะ อาหารอยู่ตรงไหน ก็จะพาทุกคนไปดูที่อาหารต่างๆ ก็ศูนย์อาหารใช่ไหมคะแม่
ใช่ครับ ว่ามันจะมีอาหารทะเล เราที่จะสามารถซื้อมากิน
จะมีอะไรไปดูกันเลย
ไปดูอาหารทะเลว่ามันจะมีอะไร เราก็จะซื้อมานั่งกินที่เหมือนแคมปิ้งอะไรก็ว่าไปพูด
แต่ว่าหนูไม่กินอาหารทะเลนะครับ
ก็พูดไป
ก็นี่ไงอัดอยู่พูดอยู่นี่ <laughs>
หัดพูดให้มันเก่งๆนี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารชุมชนนะทุกคน
ศูนย์อาหารชุมชนครับ มันก็จะเป็นหอยดองนะครับ แล้วก็เป็นแบบพวกน้ำชานมหรือเปล่า น้ำต่างๆ แล้วก็เป็นแบบมีแบบอาหารทะเลที่ <laughs> หนูไม่ค่อยจะชอบกินเท่าไหร่นี่ก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แบบตรงนี้ก็จะเป็นแบบของเล่นนะครับทุกคน ของเล่นแบบว่า อันนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับ เป็นปูอัดทอด เป็นฟรายนักเก็ตอะไรแบบนี้ไส้กรอกทอด ไส้กรอกย่างอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปั่นนะครับ เอ้ย น้ำไม่ใช่น้ำปั่นทางนู้นก็จะเป็นแบบว่าของต่างๆ อาหารที่นี่ก็จะมีเป็นอาหารทะเล แล้วก็พวกน้ำดื่ม น้ำปั่น น้ำอัดลมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วถ้าใครมานะครับก็อย่าลืมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูก็จำชื่อไม่ได้แล้วแหละว่าชื่ออะไร แต่ว่าก็อย่าลืมไปกราบไหว้กันนะครับ